ปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะจิโตตินังเปตานังวุโสยธามณิโชติระโสยธาสัพ
อ่าร้อยหนึ่งนี่อ่าซอยบุญกฐิน
ครับผม ครับผม
ส่วนร้อยหนึ่งนี่
ครับผม
เอาให้ไอ้ไปกินข้าวเด้อ
ผม
อัน เงียบกันนะครับ
มาเอาซองกฐินครับผม
กล้องไม่ใกล้ดิกล้องไม่ใกล้
เอา มาเอาซองกฐินครับผม
เงียบกันนะครับ
มาเอาซองกฐินครับผม
มาซ่องกฐิน เดี๋ยว
ครับ
โอ้แต่ละมือแต่ละเว้นผมเจอทุกรูปแบบนี้ด้วยเอาไม่กล้องไม่ใกล้ไม่มันเสียงดัง เออ มันเสียงเพลงมันเสียงเพลงเขาขออนุญาตคุยน้ำในได้เด้อเออ
ผมก็ไปรับบาตรพระทุกมื้อไปวัด
อ่ะ กล้องเห็นชัดปะ เขาไม่ใกล้นะเสียงสิบ่เขา
มาเอาซองกฐินครับผมจากมือปราบจอนนี่ครับผม
อยู่ เนี่ย มามาเอาซองกฐิน มาคือว่าเด็กเสียไอ้ เจ้าย่างไม่เสียก่อนดิ
มือมือนี่จะเป็นนอนวัดวาลินครับพระครูครับ
บ่เจ้าย่างไม่เสียนี่
ย่างมาจากเป็นไอ้โรงพยาบาลครับผม
โรงพยาบาล
ครับ
ย่างมาจากโรงพยาบาล
ครับผม
สิไปนอนใส่ก่อน
นอนวัดวาลินแล้วมือ
ไอ้กินข้าวมายัง
บ่บ่กินครับกินเวลาเดียวว่าบ่กินครับผม
กินบ่กินข้าวบ่ เอาบ่กินบ่
กินกินแต่กาแฟน่ะเนี่ยถือศีลแปด
เอากล้องไม่ไกลนะไม่ไกลเห็นไอ้ไอ้เห็นไอ้แล้วเนาะ
ถือศีลแปดก็กินบ่ได้ครับวิกาลโภชนะเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินะครับ
อืมอืม
ครับ ผมก็ทำมาทำโม คนไอ้คนอุบลมาตายตายแล้วผมก็เอาใส่โลงให้เขาเขาบ่กล้าจับเขาเรียกหูเรียกจมูกออกผมก็เป็นทั้งสับเปลือให้เขาพร้อมเผาให้พร้อมอยู่วัดบ้านดอนกลางเนี่ย
อืม อืม
วัด ถือกันครับพระครูวัดบ้านดอนกลางแล้วก็เจ้าคณะตำบลขามในวัดน้ำผ้า
อืม
ครับ เราก็ดีอยู่วัดน้ำผ้าก็ได้เราก็ให้อุปถัมภ์ให้
อืม
ที่พักที่เช่าดีอยู่ทำบุญ
อืม
ไปสวดมนต์เรื่อยๆทำวัดแปลง
โทษที่ไอ้ซื้อซื้ออย่างครับ
ชื่อสมบัติครับผม
สมบัติ
มีบัตรประชาชนอยู่ครับ
บ่นะบ่ต้องบ่ต้อง
ครับ
ย่างมากบ่ครับนี่
ย่างมาครับโรงพยาบาลมื้ออื่นเช้าจะขึ้นไป
ไปไปยังโรงพยาบาล
ไปไปเยี่ยมคนป่วยแน่อย่างไปสัมภาษณ์กับคนป่วยแน่ที่ละโรงพยาบาลครับ
ไปสัมภาษณ์กับคนป่วยแน่
ครับ
มันเลยย่างมาหาจอนนี่
ครับผม
สีว่าซ่องกฐิน
ครับผมมื้อเช้าจะไปอำเภอจินมานไปวัดธรรมยุทธ์ที่วัดป่านี่แหละครับผมเอาซองไปส่งเพิ่นครับผมเขาก็บริจาคมากคนละสิบบาทยี่สิบบาทก็ใส่ซองให้เพิ่นไป
อ่า อืม อ
ครับ
ืมแม่นบ่
ครับผม
พี่พี่บ่ร้อยหนึ่ง อ่าจกมาแน่ อ่าผมรวมทำบุญเด้อไอ้เด้อร้อยหนึ่งเด้อ
ครับผมครับผม
อ่า
ขายของ
เดี๋ยวนะเอาเดี๋ยวนะเอามาสองเอามาเอามาสองร้อยเอามาสองร้อย
ผมมีซองใส่ให้เพิ่นบอก เออให้ผม
อ่าร้อยหนึ่งนี่อ่าซอยบุญกฐิน
ครับผม ครับผม
ส่วนร้อยหนึ่งนี่
ครับผม
เอาให้ไอ้ไปกินข้าวเด้อ
ผม
อันนี้อันนี้ให้ไอ้กินข้าว
ครับ อันนี้
ส่วนอันนี้ว่าบุญกฐินเด้อ
ไอ้พระบุตรเองมีกินครับผม
อ่า
ครับ
เจ้าเจ้าบ่กินข้าวกับผมเป็นบ่
พวกพวกกินข้าว
นี่ร้านอาหารผม
หูอยู่ครับผม
บ่คันสิกินผมจะเอาแตงพระเขาให้
เอามีมีกาแฟบ่
ฮะ
กาแฟร้อนมีบ่
กาแฟร้อนตอนนี้มันปิดละไอ้
อ๋อปิดแล้วเนาะ
อ่ากาแฟร้อนปิดแล้วนะไอ้
ครับแม่น ครับมื้อเช้า
เจ้าเจ้าสิย่างต่อเป็นบ่
ย่างต่อไปวัดวาลินวัด
ไปวัดวารีเนาะเออไกลๆนี่เนาะ
ครับครับ ใกล้ๆ
แต่บ่บ่กินเขาผมตัว
อันนั้น ครับผมเป็นพี่น้องกับฟ้าคำล้นทวีชัยที่บ้านเราอยู่หน้าโรงพักน่ะฟ้าคำล้นตะกอนชกมวยเด้นักมวยเก่าน่ะ
อืม อืม อืม
อ้วนๆพุงอ้วนๆอ่า
อืม เอาครับพี่น้องเฮาเพิ่นยางมานะครับกะสิแบบใดจังไดกับบ่เป็นหยังนำใจผมมีให้พี่น้องเฮาอยู่ตลอดให้โดยเสมอ
ครับ ครับครับแม่น
นะครับเนาะ พอดีมันเสียงดังก็เลยยางมาคุยไกลๆเนี่ย
ครับแม่น แม่น
กะเป็นกำลังใจให้เก่าล่ะจังไดก็ร่วม
เออครับแม่น ครับ
อนุโมทนานำได้เด้อ
ครับผมใช่
นะสิกลับสันนุมานมื้อใดล่ะ
มืออื่นเศร้า
มื้อไปรถหยังล่ะ
ครับไปรถในอำนาจเจริญชนุมานเขมราชนั่น
อ๋อบุญกฐินอยู่วัดไหน
อยู่วัดป่าครับผม
ป่าหยัง
วัดป่าไอ้ธรรมยุทธ์นะครับผม
วัดป่าทำอยู่ซื้อวัดหยังล่ะ
คุณยังไงฟ้องนี่แหละครับผมเราร่วมน้ำเพิ่นเพิ่นกับบริจาคมาผู้ละสิบบาทยี่สิบบาทครับ
ได้หลายมาเนี่ยล่ะนี่
การได้กัน เก็บเก็บสองร้อยละครับผม
อ่าได้ผมหน่อยนึงก็เป็นสามร้อยเนาะ
ครับแม่ สามร้อย
อ่า
เที่ยผมกับอันบ่ซื้อเขากินก็ร่วมบุญกับกินน้ำเพิ่น
อะไรกันนะครับ
เออร่วมคันเออร่วมบุญมากินน้ำเพิ่น
อ๋อสาธุสาธุสาธุ เอาเอาเอาเป็นว่าผมก็เป็นกำลังใจให้
ครับแม่นครับกำลังใจ
เพื่อ
แม่น
บำรุงพระพุทธศาสนาของเราต่อไปได้เนาะ
ครับ แม่นครับแม่น
อ่า
เออบางแค่กับมาทำวัดสวดมนต์กับวัดพระเจ้าใหญ่อินแปงเพิ่นพาแปลเนี่ยครับผม
อะไรกันนะครับไป
อันสวดมนต์แปลครับผมวัดพระเจ้าใหญ่อินแปงวัดื
อืม อ ม
ไอ้พระเจ้าใหญ่อินแปงอุบลเฮานี่ล่ะมาสวดมนต์แปลเออถือศีลกินเจถือศีลแปดรับศีลกับพระ
อืม อืม อืม
ทุกวันพระเน้นกับรับศีลสิบพระสองร้อยยี่สิบ
เอา เอาอวยพรให้ เอฟ ซี ผมเนี่ย
ขอให้มีความสุขความเจริญให้มือปราบจอนนี่มีความสุขความเจริญให้ร่ำรวยให้เป็นมหาเศรษฐีในดวงใจขอให้มั่งมีสีสุขเจริญสุขภาพแข็งแรงพลามัยแข็งแรงขอเจริญพรยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะจิโตตินังเปตานังอุกกปติอิตังปฏิตังสุมหัสเมวันตุมิตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโลโกวินาศตุมาเทพวัตวันตรายโยทุกีติคายุโกภวะจิวาทนาสีริสนิจังพุทธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังสาธุสาธุขอให้ร่ำรวยให้เจริญรุ่งเรืองขอให้มีโชคมีชัยให้มุ่งมา่ปรารถนาสุขภาพแข็งแรงทนมัยแข็งด้วยด้วยเถิดสาธุบุญกุศลด้วยเถิดสาธ
อุ่าทุกอ่ะขอบคุณครับอ่ะอ่ะเดินทางปลอดภัยได้เด้อเป็นกำลังใจให้ครับครับพี่น้องเฮาเอาบุญร่วมกันจะสิเป็นแบบใดยังไงก็ถือว่าเป็นบุญแล้วกันเนาะเนี่ยผมเอาเงินในเพิ่นแล้วนะครับอ่ามีโอกาสผ่านมาจอนนี่แสบกล้องแพนไปทางนี้นะแพนไปอ่าร้านผมเองอยู่บนลาดท่านี้ครับแวะมากินข้าวด้วยครับเด้อเอาโชคดีครับไป
ครับ ครับ อันนั้นมีลูกน้องกันว่าจะมามันไอ้
อ่า อันนี้ก่อนนะ
ไอ้คนไอ้ สีเมืองใหม่น่ะ
เออ
อันเพิ่นตกงานนอนอยู่ป้อมยามไอ้ป้อมไอ้ป้อมห้างอยู่บขสขนส่งอุบลน่ะวัยรุ่นคือกันอายุประมาณสามสิบน่ะอยากมาเป็นอันไอ้มาเป็นลูกน้องมือปราบจอนนี่อยู่ซั่นน่ะ
เออไปบอกมามาหาผมนี่เขาตกทุกข์ได้ยากผมมีเขากินมาหาผมเด้อ
เออ ครับแม่นเออตกทุกข์ยังไง ครับแม่น
อ่ะโอเคไอ้สวัสดีครับสวัสดี
ครับผม เราเรา เราเรายางมาเรา เมื่อวานนี่ผมพามาอยู่แต่เราบอกกล้าเขาเราจะอายครับเป็นคนที่อายครับ
เออจังมาจังมามากินข้าวมาหาผมเด้อตกทุกข์ได้ยากตกรถตกล่ากับมาหาผม
ครับมากินข้าวครับผม ครับแม่น ครับแม่น
โอเคไอ้สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องเฮาครับอยู่ดีมีแห้งสุขุมครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ เราเราไปทำงานมาจากสระบุรีเรามันตกงานมัน